นี
โอ้โห
่ มันยาโกโก้
ย่าแบบน้ำใส
ชาโก
ของบูมขอแบบนี้
อืมอันนั้นเป็นแบบ
อือหื อ
ส่วนของฉันน่ะ
โกโก้ผสมนม
ขอเป็นแบบเม็ดเลย
ได้สิคุณ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่
ค่ะ
ค่ะอุ้ย
ะ
พบกับพวกเราผู้หญิง
หอม
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
ยกกำลังแจ๋วค่ะ
อุ้ยหอมจัง
คือ นี่
ยังไง
ต้องบอกว่าใครเป็นช็อกโกแลต lover ซึ่งบูมก็เป็นช็อกโกแลต lover
จ้ะ พวกเราตรงนี้เป็นช็อกโกแลต lover หมดเลย
คือจะบอกว่าอันเนี้ยเนี่ยนะทุกอย่างเนี่ยเป็นช็อกโกแลตหมดเลย
ต้อง
ช็อกโกแลตสามารถทำได้หลากหลายแบบเมนูเอางี้ดีกว่า
แล้วเป็นแบบช็อกโกแลตคุณภาพคุณอยากได้แบบไหนคุณอยากได้แปดสิบ
ใช่
เจ็ดสิบ ห้าสิบหรือร้อยหนึ่ง
ถูกต้อง
หรือจะมาในรูปแบบชาอันนี้งงมากเพราะเพิ่งเคยเห็น
ใช่คือ
ชาหอมมาก
เรามารู้จักร้านนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ ต้อนรับคุณเจ้าของร้านของเรานะคะ คุณระดาพันธ์นะคะ เจ้าของโฟกัสช็อกโกแลตค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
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 ะ
ค่
ค่ะ
ก่อนที่เราพูดคุยกันอร่อยมากค่ะ
ะ จริง เข้มข้น
นี่พี่ระดาวัน
จุดเริ่มต้นเลยทำไมเราถึงหันมาสนใจแล้วโฟกัสแค่ช็อกโกแลตอย่างเดียวคะ
ค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์ของครอบครัวค่ะ
อ่าคือที่บ้านมีฟาร์มช็อกโกแลตไม่ใช่สิมาฟาร์มโกโก้
มีฟาร์มช็อกโกแลต ค่ะ มีฟาร์มมีฟาร์มโกโก้
เป็น
มีฟาร์มโกโก้
ค่ะ
อ่าใช่ค่ะมีไร่โกโก้ปลูกเองมามากกว่า
ปลูกเองเลยใช่ไหมคะปลูกเป็นไร่เลย
สามสิบ ปีทำเองแปรรูปเอง
นี่ไงนี่ไง
นะคะทั้งหมด
อ๋อ
เห็นไหม
หลังจากที่ช่วงโควิดอะค่ะ
ค่ะ
เราก็อ่าเปลี่ยนก็คือมาแปรรูปทำการหมักแล้วก็คั่วนะคะ แล้วก็ทำเป็น mass ขึ้นมานะคะสำหรับผลิตภัณฑ์แรกก็จะเป็นบาร์ค่ะ
ตัวนี้เลย
เป็นตัวนี้เลยบาร์ตัวนี้
ใช่ค่ะ Farm to Bar ค่ะ
นี่ Farm to Bar
ค่ะ Farm to Bar
แต่อันนี้
อันนี้คือช็อกโกแลต
นะคะ
ธัญพืชด้วยนะคะ
อะไรคะ
อันนี้คือช็อกโกแลต dark นะคะ เป็นเป็นตัว dark อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
อ๋อมีทั้งร้อยและแปดสิบ
ร้อยและแปดสิบแล้วก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
อันนี้ร้อยขอขออนุญาตชิมร้อยเลย
ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลนะคะ ก็จะเป็น mass ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อันนี้อร่อย
นี่
นะคะ
ของบูมนี่เป็นแบบว่า
อันนี้น่าจะเท่าอายุย่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมาพาแบ่งกันไหม
แปดสิบ อันนี้มีความหวานหน่อย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
<laughs> ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
หายากเฮง
อันนี้เป็นแบบมีธัญพืช
ธัญพืชค่ะแต่ธัญพืชมีผสมนมนิดหน่อยนะคะใช่ค่ะนิด
อันนี้อร่อยมาก นิดหนึ่งใช่ไหมคะแต่แต่
อืม
หนึ่ง
รสชาติดีอร่อยมาก
คือจะมีติดปลายเปรี้ยวนิดนึงแต่ว่าก็คือจะเข้มข้นมาก
ค่ะ
เข้ม
ไม่
ค่ะ
ข้นมาก
ได้ขม
เราเราเป็น mass ก็คือการไม่ไม่ไม่ได้ผ่านเรื่องของ process ของอุตสาหกรรมเลย ก็คือจากการหมักแล้วก็มาเป็นตัว
ค่ะ
mass ช็อกโกแลตแล้วก็เรานำมาขึ้นรูปเป็นบาร์เลยค่ะ
มัน homemade
จากตัว dark chocolate นะคะ เราก็นำมาบดให้มันผงเพื่อที่จะทานง่ายนะคะ
อันนี้เอาไปทำอะไรคะ
อันนี้ก็เป็นชงค่ะ ชงน้ำ
ก็จะมาเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
ผสมนมผสมอะไร
ผสมนมหรือผสมธัญหรือผสมนมนมถั่วก็ได้ถ้าแพ้นมวัว
คือถ้าได้ไปแบบนี้ปุ๊บชงน้ำร้อนได้เลยเสร็จแล้วก็
น้ำร้อนแล้วก็
อันนี้ก็ร้อยเนาะ
เติม
ใช่ค่ะ
อร่อย
แล้วมีแบบที่ไม่ร้อยมีแบบ เจ็ดสิบ แปดสิบ
ร้อยแล้วก็มีแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้เจ็ดสิบ
นะคะนี่ค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
แล้วก็เจ็ดสิบ
ถัดมาเป็นอันนี้อันนี้คือเปลือก
เหมือนชาไหมคะ
อันนี้จะเป็น cacao nib ค่ะ nib ก็เกิดมาจากการที่เรา เปลือกนะคะที่เราเทาะเทาะออกมาเป็นเปลือก
ค่ะ
อ่ะค่ะ
โกโก้ก่อนนะคะเมื่อกี้ก็ที่เป็นเปลือกของชานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้นะคะ
อืม
อ่าเปลือก
อ่านี่นะคะอันนี้ก็คือจากเริ่มแรกเลยนะคะตอนที่เราจะบดมาเป็นตัวช็อกโกแลตได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราจะ มาในรูปแบบของตัวเปลือกก่อนนะคะที่
เป็นเปลือก
เปลือกค่ะ
เรามาทำเป็นชานี่ค่ะเป็นชานะคะ
อ๋อ อ๋ออันนี้เปลือกตัวนี้มาทำมาออกเป็นชาอย่างที่ปอดื่มเมื่อกี้
มาใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หอมมาก
หอมมากค่ะเสร็จพอเป็นชาแล้วเนี่ยเราก็เทาะออกมาเป็น
หอมโกโก้
nib ค่ะ
เป็นเมล็ด
ตัวนี้เป็น
อีก
ข้างใน
ตัว nib ใช้ตัวนี้ใช้ทานในการที่โรยกับสลัดหรือใส่ในโยเกิร์ต
อืม
เออหรือไอ
อ่าค่ะ
อาซอีโบ
อร่อย
ใช่
cacao nib เนี้ยเราจะนำไปบดประมาณ เจ็ดสิบสองชั่วโมง
อืม
อืม
ถึงจะมาเป็นตัว
ค่ะ
นี่
แมสตัวนี้
นี่ไง
อืมอืมอันนี้อร่อยมากอืมอันนี้
นะคะ
อ๋อ
เหมือน อันนี้มีความหอมคนละแบบ
เคี้ยว
ในของภาคใต้อะค่ะของอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยของเราจะเป็นลักษณะของกลิ่นแบบเครื่องเทศ
หอมมาก
อืม
นะคะเพราะว่าด้วย
พื้นที่
พื้นที่นะคะก็คือพื้นที่เนี่ยก็ติดทะเล
อืม
อื
แล้วก็
อืม
ม
มีความชุ่มชื้นนะคะของฝนตลอด
อ่า
อืม
ปี
รสชาติโกโก้ก็จะแตกต่างไป
รสชาติโกโก้จะแตกต่างกันในแต่ละภูมิภาค
อืม
พื้นที่อืม
อ่ะแล้วเขาก็ตีลายมาเป็น
นะคะ
อันนั้นตรงข้างด้านหน้านั่น
โอ้โห
อะไรบ้างคะ
ขนม
ขนมค่ะเราก็จะมีในเรื่องของ dark chocolate นะคะก็จะมีธัญพืชนะคะที่เรามาใส่พวกธัญพืชต่างๆเพื่อเสริมในเรื่องของสุขภาพให้มากยิ่งขึ้น
อืม อร่อย เมื่อกี้ทานแล้วเด็กๆน่าจะชอบ
แล้วก็ขนมที่สำหรับน้องๆนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีเรื่องของตัว ช็อกโกแลตนะคะก็เป็น banana cake นะคะ
เหมือนเค้ก
ค่ะ
เค
แล้วก็ผสมกล้วยเข้าไปนะคะแล้วก็ใส่
้กเค้กช็อกโกแลต อ๋อ
อืม
ช็อกโกแลตผสมเข้าไปเพื่อให้มีความเข้มข้น
ค่ะ ค่ะ
ด้วยแล้วก็มีความหวานของกล้วย นะคะ
อืม
อืม
ก็จะทำให้ กินแล้วมันกลมกล่อมกลมกล่อม
ค่ะ
นี่นี่ต้องขออนุญาตชิมนะคะ
นี่
จะมีความเข้มของตัว dark chocolate จากนั้นเราก็มาทำเป็น
อืม
ตัว
สเปรด
สเปรย์ทา
spread
ทา
ขนมปัง
นะคะทานขนมปังทานกับขาไก่นะคะเพิ่มความกรอบความหอมละมุน
ขนมปัง นี่ไง จิ้มกัน อ้า
นะคะ
ย
ได้กรุบกริบกรุบกริบได้มากยิ่ง
เออแล้วเห็น
เลิศ
ขึ้น
บอกว่าเออช็อกโกแลตของที่ฟาร์มของเราอ่ะคือ
นี่ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใส่สารเคมีเลย
ค่ะ
เลิศอะ
คือยังไงคะ
ดีมาก
คือการกรรมวิธีคือปลูกอะค่ะเราใช้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมัก
ค่ะ
นะคะเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์
แม้กระทั่งปลูกเลยนะคะ
อืม
ค่ะก็จะเป็นธรรมชาติอย่างที่ในวิดีโอนะคะนั่นคือเป็นธรรมชาติที่
ค่ะ
เราใช้ปุ๋ยหมักในการที่บำรุง
แล้วเห็นบอกว่ามีเซต
นี่ย่าชิมอะ
เนียนกริบมาก
มีเซตของขวัญ
อร่อยมาก
เซตของขวัญที่จะเพื่อมอบแด่คนที่เรารักนะคะ
นี่ค่ะ
ปีใหม่
สำหรับ ปีใหม่แล้วก็ใน ในนี้ก็จะเป็นเซตของสุขภาพทั้งหมดนะคะ
อืมดีมากเลยอ่ะเพราะว่า
อืม
ซึ่งใครแบบว่า
โกโก้มีประโยชน์นะคะคุณ
แล้วกล่องน่ารักสมมุติว่าแหมมันช่วงเทศกาลอะ seasoning อะแล้วก็
จริงเขาทำดี
ให้เลยแค่นี้เลยจบเลย
ให้แบบนี้
แล้วคุณได้ของดีแน่นอน
นี่เป็น
เราสามารถซื้อวัตถุดิบได้ไหมสมมุติว่าเปิดคาเฟ่อยากไปซื้อแบบว่าส่งร้านเราเลยได้
จริง
ค่ะ
เพื่อนเรา
ไหม
ค่ะ
มาชงค่ะ
อย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ก็เราจะขายเป็นกิโลอยู่แล้วนี่นะคะ
นี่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 เขาจะมีเป็นแบบนี้ค่ะ
อ๋ออย่างนี
นี่ค่ะ
ขอโทษที
้
นี่
นี่ค่ะ ก็เราก็จะขายกระปุกละครึ่งกิโลนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าต้องการเป็นกิโลแล้วแต่
อ่า
pre-order อันนี้ก็
อ๋อแล้วต่างกันยังไงคะสีขาวกับสี
อันนี้เราเราสกัดนะคะ ให้ดูว่า butter ของ butter คือไขมันที่อยู่ในช็อกโกแลตไขมันดี
ไขมันดี
อันนี้แหละค่ะที่
ใช่ช็อกโกแลตเป็นแบบนี้หน้าตาอย่างนี้
ที่เราแนะนำว่าสวนเราเนี่ยมาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เห็นไหมเขา
อ่า
คือมีไขมันดีเราจะไม่ได้สกัดนะคะ แยกไขมันออก
อืม
คือลูกค้าจะได้ไปทั้งหมดเลยนะคะ
เป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้เลย
โอ้
แล้วถ้าใครไม่ใช่เป็นคาเฟ่ เป็นผู้บริโภคอย่างบูมแพทพี่ปออยากจะซื้อ
แพทจะไป
ซื้อ
ผลิตภัณฑ์
อุดหนุนตอนนี้
ค่ะ
อย่างเงี้ย
แพทขอดิวยาวเลย
เด็กๆจะซื้อให้ลูกกิน
ค่ะ ก็ เราจะเปิดเฟซบุ๊กนะคะ ก็จะมีทางออเดอร์ทางเพจได้
ค่ะ
มีหน้าร้านอยู่ที่อ่อนนุชแปดสิบ แยกห้าค่ะ
อ่าที่ร้านเหมือนมีทั้งไอศครีมมี
อ่ะใกล้บ้านฉัน เออ ใกล้โรงเรียน
มีไอศครีมด้วย
คุกกี้
มีคุกกี้ค่ะ
คุกกี้ด้วย
อุ้ย
คุกกี้ก็
นี่ไงนี่ร้าน
ร้านน่ารัก
นำมาให้ทาน
น่านั่งด้วย
เหมือนอยู่ใน
ค่ะ
ร้านก็คือเป็นบ้าน
บ้านเนาะ
เป็นบ้านค่ะ แล้วก็เปิดเป็น
เห็นไหม
shop เล็กๆนะคะ ให้ลูกค้าได้เข้าไปลองชิม แล้วก็ซื้อผลิตภัณฑ์ได้
โอ้ย
อ๋อ
ค่ะ
ขอบคุณคุณพี่ด้วยนะ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณมากนะคะ
คะขอบคุณนะ
ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะ
คะ
สวัสดี
คะ
ขอบคุณนะค
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ะ
งั้นเดี๋ยวไปกันต่อดีกว่าค่ะ ไปปทุม ปทุมไหมปทุม
อ่า ไปสิ
ไปเจอกับ CHEF KAI DE CAFE ใครอยากฟินเกี่ยวกับเรื่องของมัสมั่นใครเป็นสายมัสมั่นไก่มันบดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
วิดิฉัน
ต้องเชฟเลย
โรตีมีไหม
ต้องไปดู
เชฟไก่ไปดูกันค่ะ
เวลาที่เราไปแข่งตามต่างประเทศนะครับ เรามักจะได้โจทย์ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็คือเอเชีย ห้าสิบ แล้วก็ฝรั่ง ห้าสิบ ให้เป็นรสชาติที่ร่วมสมัยครับ แต่พอเวลาที่เราไปแข่งเราเรามักจะดึงความเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทยไปมากกว่า เพราะว่าอาหารไทยทำยาก อาหารไทยมาจัดตกแต่งให้สวยงามอ่ะมันก็เป็นเมนูที่สร้างมูลค่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราใช้วัตถุดิบดีใช่ไหมครับ แล้วก็รสชาติ original จริงๆ
CHEF KAI DE CAFE อยู่จังหวัดปทุมธานีนะคะ ซึ่งเป็นคาเฟ่อาหารไทยสไตล์บ้านสวนเห็นไหมเข้าไปจะอบอุ่น เหมือนแบบไปบ้านเพื่อนไปบ้านสวนอะไรอย่างเงี้ย
ดูดีจริงอ่ะ
โอ้โหแล้วแบบโอ้โห
บ้านเขาอ่ะดูสิ
บรรยากาศดีมาก
อยากมีบ้านแบบนี้เลย
ดูดิบรรยากาศร่มรื่นสงบมีความเป็นธรรมชาติแบบสุดๆไปเลยค่ะ
อยาก
เมนูอาหารไทยก็เป็นร่วมสมัยแบบเลิศๆนิกกี้ของเราก็คือขอท้าพิสูจน์หน่อยซิว่า
อืม
เอ๊ะที่เขาล่ำลือกันว่าอร่อยอร่อยขนาดไหน เมนูนี้ค่ะเชฟไก่นะคะเขารังสรรค์ขึ้นมาเลย แนะนำคือมัสมั่นไก่มันบดค่ะ
ดีไง
เสิร์ฟมาพร้อมกับขนมปังกระเทียมแล้วก็โรตีแบบนี้นะคะ โอ้โห อร่อยมากๆ หรือจะเป็นแบบว่าอีกหนึ่งเมนูที่เขาบอกเลยนะว่า เนี่ยอร่อยมากมากๆและกวาดรางวัลแล้วทั่วโลกเลยนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะ เมนูนี้เชฟไก่คว้ารางวัลเหรียญทองระดับโลกมาครองนะ
โอ้ยคุณ
บอกเลยเป็นเมนู signature ของทางร้าน
ที่เคยเป็นข่าวช่วงหนึ่งไง
ถูกต้องครับน้องบูม
เอามันบด
คือได้เขาเรียกว่าเป็นไปคว้าเหรียญทองกับเมนูนี้มาเลยนอกจากนี้ยังมีเมนูที่ห้ามพลาดนะคะ
แล้วสวยมากจัดจาน
คือ ปลาทอดน้ำปลา
อืม
แกงเขียวหวาน หลนปูผักสด ยำตะไคร้ ผัดไทยสปาเกตตี้ สไตล์สุโขทัยแบบนี้ค่ะ ซึ่งแต่ละเมนูเชฟไก่ก็รังสรรค์ขึ้นมา บอกเลยว่าอร่อยมากๆ
น่ากิน
แต่แม้เราไปทั้งทียังไงก็ห้ามพลาดกับเมนูที่เขาได้รางวัลไง
ยังไง
อืม
อะไร
มัสมั่นไก่มันบดอะ
ใช่
ซึ่งเขาได้รางวัลนะคะ
อืม
Culinary World Cup สองพันสิบสี่ ใครอยากไปไปเลยนะคะ เชฟไก่เดอะคาเฟ่อยู่จังหวัดปทุมธานี เขาอยู่ลำลูกกาคลอง สิบเอ็ด ค่ะ ก่อนถึงวัดป่าเจริญราษฎร์นะคะ อยู่และอีกหนึ่งสาขาอยู่ลำลูกกาคลองห้าค่ะ ไปกันได้เลยนะคะ
แต่ว่าอากาศดีๆแบบนี้คุณต้องไปกินหมูกระทะ จะพาไปกินที่
Okay.
หมูกระทะมากับหน้าหนาวจริงๆดี
โคราช ถูกต้องจะบอกว่าร้านนี้เนี่ยนะคะ ทั้งรสชาติที่แบบว่า อร่อยเขาบอกว่าอร่อยที่สุดในสามโลกคุณ
อุ้ยดูบรรยากาศร้านก็น่าไปนั่งไง
ชื่อร้าน Cannabis Cafe and หมูกระทะบ้านเฉลียงนะคะ อยู่ที่คอนบุรีนั่นเองค่ะ พี่ณัฐวุฒินะคะ
อืม
เจ้าของร้านบอกว่าปรับปรุงพื้นที่นะคะหนึ่งไร่หลังร้านคุณ
ตายผู้ชายถ่ายรูปกับดอกไม้
ทำซุ้มประดับไฟนะคะ แล้วก็แสงสี แล้วก็ตกแต่งสวนดอกไม้นานาชนิดหลากสีสันให้เข้า
มีผึ้ง
เนี่ย
กับฤดูหนาวคุณ เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยลมหนาวมาแล้วนะคะ แล้วก็เหมาะกับไม้ดอกที่มันแบบว่าพากันออกดอกบานสะพรั่งนะคะ
อืม
แล้วก็มีสีสันสวยงาม เขาบอกว่ายังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในพื้นที่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ร้าน Cannabis Cafe and หมูกระทะเปิดมา สอง ปีแล้วลูกค้าประจำเยอะมาก นอกจากบรรยากาศร้านเขาชิลสวยงามเต็มไปด้วยต้นไม้ดอกไม้แล้ว
ค่ะ
หมูกระทะรสชาติก็อร่อยไม่แพ้กันคุณ
โอ้โห หลังคามุงจาก
ขายหมูกระทะถูกมาก ชุดละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
ถูกมาก
เล็กๆเนี่ยก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าหรือว่าใหญ่ขึ้นมาหน่อยอันนี้ก็สองร้อยเจ็ดสิบก็ถูกมาก
เขาขายราคาดีจัง
หนึ่งเจ็ดเก้า สองเจ็ดเก้า และมีบริการบุฟเฟ่ที่เติมแบบไม่อั้น ซึ่งผักส่วนใหญ่ก็อยู่จากไหนคะคุณ
ที่เขาปลูก
สวนเขาใช่
เขาปลูก
ไปกันได้เลยนะคะ ร้าน Cannabis Cafe and หมูกระทะนะคะ ที่บ้านเฉลียงนั่นเองนะคะ ที่คอนบุรีนครราชสีมาค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าเที่ยวละนะหลายๆคนก็อยากจะไปเที่ยวแบบหาที่เที่ยวใหม่ๆหาที่เที่ยวบางทีที่เที่ยวเดิมๆมันซ้ำแล้วอยากจะชวนไปที่นี่ค่ะบ้านป่าหมากเป็นชุมชนชาวปากาเกยอนะคะสามร้อยยอดจังหวัด
ใช่ค่ะ
โอ้ยอยากมีที่ที่มีน้ำผ่านอย่างนี้
ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะเป็นที่เที่ยวแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติแห่งใหม่อยู่ที่ตำบลศาลาลัยอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะเสน่ห์ของขุนเขาลำธารน้ำที่ใส วิถีชีวิตที่เรียบง่ายของชุมชนบนเทือกเขาตะนาวศรีภายในชุมชนบ้านป่าหมากยังคงรักษาวิถีชีวิตดั้งเดิมไว้อย่างงดงามค่ะชาวบ้านส่วนใหญ่เขาก็จะปลูกกาแฟโรบัสต้าแบบอินทรีย์บนที่สูงนะคะซึ่งเป็นผลผลิตที่ขึ้นชื่อของที่นี่นักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะสามารถไปลิ้มรสกาแฟสดได้ที่ร้านโรบัสต้าป่าช้างขาวเป็นคาเฟ่ริมลำธารบรรยากาศชิลๆอากาศเย็นๆสบาย
อือหือ
น้ำใสไหลผ่านจากเทือกเขาตะนาวศรีเหมาะกับการกางเต็นท์พักผ่อนริมน้ำด้วยนะคะ
โอ้โห อยาก
หรืออยากเล่นน้ำในลำธารเช่าเต็นท์จากชุมชนเขามีลานกางเต็นท์บริการนะคะแล้วก็มีจุดชมวิวสวยงามมากมายเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติอย่างแท้จริงแม้ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกจะยังมีจำกัดนะคะบางจุดก็อาจจะไม่มีไฟฟ้าหรือสัญญาณโทรศัพท์
โอ้โห
คือมันก็เลยเหมาะมากสำหรับคนที่อยากตัดขาดจากความวุ่นวายสังคมโลกโซเชียลต่างๆ
จริง
แล้วใช้เวลาไปอยู่กับธรรมชาติจริงๆ ได้พักสมองพักผ่อนจริงๆ ต้องไปที่นี่ค่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติแห่งใหม่นะคะ อยู่ที่ตำบลศาลาลัยสามร้อยยอดประจวบคีรีขันธ์ไปกันได้นะคะ ดู เฟซบุ๊ก เขาก็ได้ท่องเที่ยวชุมชนบ้านป่าหมากลานกลางเต็นท์อยู่ตรงไหนยังไง
แล้วไม่ไกลมากนะ
จริง
ใช่ แสดงว่าถ้ามีลานกลางเต็นท์เราก็เอาเต็นท์ไปกางได้อย่างเงี้ย
ไปกันเลย
ใช่ อากาศดี
จริง
อุ๊ย แต่ก่อนอื่นนี่เลย
อุ้ย
อ่
นี่
รอ
า
แพทเอา
มานาน
ช็อกโกแลต
เอาไปให้
แล้วแพทเอา
เลเวอร์
testing
ร้อย แพทเอาร้อยอยู่แล้ว
อันนี้อร่อย
คุณเอาร้อย
ไม่แล้วเอาแบบไม่ร้อยไปให้ลูกด้วยดิ
ไม่เอา ไม่รู้ไม่ต้องกินหรอก แพทกินคนเดียว
งั้นฉันเอาเป็นกระปุกเป็นโลไปเลยแล้วกันคุณเอาร้อยดิฉันเอาโล
ช็อกโกแลตเลิฟเวอร์ ร้านนี้ช็อกโกแลตเลิฟเวอร์อย่าลืมนะคะโฟกัสช็อกโกแลตอ่อนนุชแปดสิบ
ใช่ไปอุดหนุนนะคะโฟกัสช็อกโกแลต ถูกต้องค่ะอ่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พักกันสักครู่ดีกว่าช่วงหน้าสิ่งดีๆ
นี่
รออยู่ค่ะ
ค่ะ
นี่น้องเอาร้อย
คุณนี่
น้องเอาร้อยเลย
เอาเค้กไปฝากลูก